สวัสดีค่ะ อ้าว สาวที่ไหนมากองจองกองจองอยู่
อุ้ยทำไมรู้ดวง
<laughs> บังเอิญมาเจอกันค่ะ
หนูได้หลายคลิปมากเลยวันเนี้ย
เหรอ
ไม่น่าใช้คำว่าบังเอิญนะ
ใช่ อะไรนะ
พากันแอบมาบิ๊กซีนะคะ มาซื้อกางเกงในให้สามี <laughs> ตลกมาก
ลงทุนอ่ะ
ไม่ใช่มาซื้ออันยางอื่นนะ
ตั้งใจมาซื้อกางเกงในให้สามีค่ะ เพราะว่าลืมเอามาให้เพิ่น ลืมเอามาให้เพิ่นก็เลยได้มาซื้อ เดี๋ยวร้านเขาก็ปิดก่อนเลยนะ ระหว่างรอไก่ วันนี้กินไก่ นุ่นอยากกินข้าวแต่ข้าวมันหมด เดี๋ยวพาไปดูรอบบ๊วยขาบ๊วยอยู่ในบิ๊กซี
คืออะไร
ตอนเย็นๆมันจะมีของรถด้วยนะ
เออ ของรถกับข้าวสำเร็จ
ไหนไหนในเนี่ยเหรอ
เออ ใช่ จริง
จริง
ปลาสบะราดซอสมิโซะปลาสบะราดซีอิ๊วหวานเนี่ย
สรุปยายกินต้มมาม่า
ง่ายที่สุดแล้วใช่ไหม
อุ๊ยเขาได้แขวนนิ้วนางข้างซ้ายด้วยอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอเดี๋ยวที่อันนั้นอ่ะ
เฮ้ย ไปแม่ไปเอาใกล้แม่
หลักแหวนเขามาใส่ถอดว่าได้
ไป ย่างหลายจนโลตัสเขาสิปิดหนีจากแล้วพี่น้อง
โอ้มันชื่อตกฟัง
เธอพาฉันเดินฉันปวดหัวแล้วนะเนี่ย
อุ้ย
อะไร อู้179 บาท ไม่กล้าซื้อกินหรอก
อุ้ยพี่วุ้นขนาดทุเรียนยังกล้าซื้อกินเลย
ก็พี่กินไม่เป็นเนาะ
อุ้ยพี่วุ้น
<laughs> มื้อนี้สามสาวมาหาช็อปพี่น้อง
อุ้ยพี่วุ้น
วันนี้เรานัดเจอกันพรุ่งนี้เราจะไปงานบุญ
ไม่แม่ดูคลิปพี่วุ้นหนูวางคืนก่อน
เอาพี่นุ่นไม่เอาใช่ไหม
แม่แม่หนูไม่เอาเลย
ไหนน้ำมะเขือเทศพี่
ไม่ใช่เลย
ย่างหาน้ำมะเขือเทศว่าเห็น
ประหยัดหน่อยนะเดือนนี้ค่าใช้จ่ายหลาย
เอา <laughs> น่าสงสารเด็กน้อยเอาไปวางไว้คืน เหมือนจะดูดีอ่ะ เอาใส่ตะกร้าแล้วเดินกลับมาวางไว้คืน <laughs> โอ้ยตายแล้ว ไหนอ่ะ สงสารคนถือตะกร้าจังเลย โดนแกล้งค่ะ โดนแกล้งให้ถือตะกร้า เสื้อขาวขาวหมดเลยใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นของผู้หญิงเหรอ ได้เวลาเช็คตังค์แล้วค่ะตอนนี้ ไป
ขอโทษนะช่วงนี้พี่วุ้นรวย อาศัยพี่วุ้นไปก่อน
สาธุ สาธุขอให้พี่รวยจริงๆเหอะ บริษัท ไปแล้วสองสาว ไปไหนเนี่ย
นี่เข้า
ว่าเขาก่อนที่เขาจะไล่เราต้องไปเขาขายอะไรนะนุ่น มันคืออะไรอะทาโกะเหรอ เออ
ซูซี่น้องจะบอก
เอาม้วนได้ป่ะนี่ม้วน
ลูกเบ้าเนาะ
มายืนในประตูเลื่อนออกเลื่อนเข้าแล้วก็เต้น
อุ้ยมันมีเสื้อขาวไงมีแต่เสื้อคนแก่น่ะ
มีแต่พลังใบ
อุ้ยใส่พลังใบ พลังใบอัน
เฮ้ยถุงเท้า
เออนี่ หกคู่ลอยหารกันบ่
หารกันหารกันคนเรา20 บาท เด็กคนละสองคู่เนาะ
แมนคู่ละสองคู่เด้อ
เยี่ยม <laughs> ตอนนี้เราจะหารกันคนละ20
ได้คู่ละสองคู่
บาท ซื้อถุงเท้านะคะทุกคน
วันนี้คอยสีใส่
อยู่ในช่วงประหยัด
ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน
น่าสงสารจังเลยเนาะ นุ่นได้ยัง นุ่นได้ยังสองคู่
ได้แล้ว ฮะ ทำไมโทรศัพท์พี่แบบเสียงเบาเบาอะ
ดัง
ไม่มีเหรอนุ่น
เออว่ะแต่คือเบาใช่มันไม่ดังอ่ะใช่พี่มันไม่มีอ่ะ ลด
ป้าพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเบาไปเด้อ
เป็นไร
ใส่ที่ลงแดงตาย
เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> สาวนุ่นเบาหวานขึ้นแล้ว
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อลองท้องก่อน จักหน่อย สันเบาหวานขึ้นสักตายแน่ๆลูกดีไหม
บ่ฮอดบ้านได้นี่ โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า
บอกว่านี่ไง
บ๊ายบายค่ะ